ค่ะ อันนี้จะเป็นวิธีการถัก knit สอง purl สองนะคะ อันนี้จะใช้เป็นไหมเส้นใหญ่ๆนะคะ จะได้มองเห็นชัดๆนะคะ อ่ะ วิธีถัก knit นะคะ knit ก็คือจิ้มลงนะคะ จิ้มลงก็คือจะจิ้มจากด้านในออกไปข้างนอกนะคะ แต่ว่าจะเกี่ยวเส้นเดียวแบบนี้นะคะ เกี่ยวขึ้น เกี่ยวเส้นเดียวแบบนี้จะไม่ได้ ไม่ได้ทะลุแบบนี้นะคะ เกี่ยวเส้นเดียวแบบนี้ค่ะ เบี่ยงลงไปนะคะ มือซ้ายจับไว้สองอันนะคะ ไม้ที่จิ้มจะต้องอยู่ด้านล่างเสมอค่ะ แล้วก็พัน พันเฉพาะไม้ที่เราจิ้มนะคะ ก็คือไม้อันล่าง เสร็จแล้วเราจับไหมนะคะ ขนาบไว้กับไม้ มือขวาค่ะถอยหลัง แล้วงัดขึ้นนะคะ พองัดขึ้นมาได้หน้าตาแบบนี้แล้วนะคะ ปลด ปลดไหมออกค่ะ อ่ะ ใน ในแพทเทิร์นหรือในแบบนี้นะคะ จะถักเป็นอย่างละสอง พอถักอย่างละสอง เราก็ไหมอยู่ข้างล่างอยู่แล้ว เราก็จิ้มลงได้เลยนะคะ ก็พันไหม งัดขึ้น งัดขึ้นเสร็จแล้วก็ปลดออก ต่อไปนะคะที่เราจะถัก purl นะคะ หรือจิ้มขึ้นให้เอาไหมขึ้น ขึ้นลงเฉพาะระหว่างไม้นี้นะคะ ไม่ ไม่ขึ้นลงทางนี้นะคะ ขึ้นลงทางนี้ อ่ะ เอาไหมขึ้น แล้วจับไว้ แล้วจิ้มขึ้น พันไหม ถอยหลังค่ะ กดลงไปนะคะ ก็จะติดขึ้นมาหนึ่งเส้นแบบนี้ แล้วก็ปลดออก นะต่อไปเราก็ทำ purl นะคะ จิ้มขึ้นอีกครั้งหนึ่ง โดยที่ไหมอยู่ข้างบนเหมือนเดิม แล้วพันไหมค่ะ ถอยหลังกดลง แล้วปลดออกนะคะ ให้ได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะถักลงนะคะ เราจะถัก knit เอาไหมลง แล้วจิ้มลง พันไหมเหมือนเดิม งัดขึ้น แล้วปลดออก อ่า knit สองครั้งก็จิ้มลงสองครั้งค่ะ ต่อไปจิ้มขึ้นเอาไหมขึ้น ทำสลับกันแบบนี้ไปนะคะ ขึ้นสองลงสอง แล้วก็อย่าลืมยกไหมขึ้นลงตามลายด้วยนะคะ จิ้มขึ้นเอาไหมขึ้น จิ้มลง เอาไหมลง แบบนี้นะคะ พอจะขึ้นเราเอาไหมขึ้นเราจะได้ชิ้นงานที่เป็นแบบนี้นะคะ